เอาแล้วก็สวัสดีครับคุณผู้ชมนะคะวันนี้ช่องแคนแทนซนนั่นเองวันนี้จะมาทำฟาร์มวัวกันนั่นเอง อันนี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้ว เออผมขอยืมข้าวจะไปเอาเน็ตเตอร์หน่อยแล้วกัน ไม้น่าใช้เยอะน่าดูนะครับคุณผู้ชม ดูท่าทางต้องขอคราฟไม้ก่อน จากนั้นก็ไปคราฟรั้ว รั้วก็ รั้วสามสิบเก้า เออเออ เอาแค่นี้ก่อน ไอ้พอเดี๋ยวคราฟเพิ่มอีกรอบหนึ่ง เออ เจ้าแกะ ผม ผมขอสร้างแถวๆนี้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชม จนฟาร์มขนาดย่อมไปก่อน เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราจะ ใหญ่กว่านี้อีก นี่แหละคือขนาดย่อม อืม ก็ย่อมย่อมดีแหละ สมชื่อเลยคำว่าขยันขนาดย่อมเนี่ย ผมเข้าได้ออกได้ มีข้าวโอเค ผมไม่เอาแกะนะ ไม่เอาแกะ ผมเดี๋ยวเดี๋ยววัว เออเอาว่าเอาแกะด้วยกัน มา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  มันน่าเสียเวลาตรงที่ ไอ้นี่แหละ เอาสัตว์เข้าคอกนะ มาตามมาครบไหม เออเออมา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 ให้หมดอ่ะ ผมเจอเลยผมเอาหมดอ่ะโอ้ยนู่นไงวัว พี่วัวเพิ่งรีอย่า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 เพิ่งรีนะ ไอ้บ้าแกงตามมาดี มามามา โอเคแค่นี้แหละ มาวัว เดี๋ยววัวผมจะเอาไปทำเค้กนะ ไอ้วัวบ้าตามมานี่ นี่นี่ก็ไม่ฟังจริงๆนะวัวเนี่ย มาเขาคอก แล้วก็ ประมาณนี้แหละ ขอล่าไก่เพิ่มหน่อยสิ ไก่นี่ก็ตียากเหลือเกิน เพราะว่าในอนาคตผมจะไปตะลุยที่ไกลนิดหน่อย แต่ผมต้องครับเข็มทิศมาดูนะครับ เดี๋ยวต้องดูจุดเกิด มีสัตว์ให้ล่ออีกหรือเปล่า ฮะ มีไหม ไม่มีใช่ไหมฮะ แน่นะว่าไม่มี มีแต่ไอ้ดำใช่ไหม มีแต่ไอ้ดำตัวนี้ใช่ไหมมีแต่ไอ้ดำใช่ไหม เฮ้ยเออ ก็ทำฟาร์มตกปลาได้สบายเลยสิ ดีดี เนี่ยแล้วก็เผลอวางกันได้ อ้าวขวานทุบแล้วทำไมไม่ทุบขวานทุบปัดโถเออ ถามสมองเป็นอะไรเนี่ย อืม ท่านผู้ชมครับฟักทองโตแล้ว อ้าว เอาสวัสดีพวกสวัสดีเขียวเขียวเขียว สวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้ ผมอดไฟกับมันเลย โอ้ยเขียวนายใจสอว่ะ อะไรของนายกันเนี่ย โอ้ ใจสอเหลือเกิน โอ้ไอเขียวฉันยังฉันยังไม่ได้ไฟกับนายเลยจนเกิดเจอกันได้แต่ละครั้งมันนานหรือเปล่า อืยังไม่ทันจะทักทายจับมือกันเลย โอ้ เขียวนาย นายปอแปะว่ะ โอ้หวัดดีขาวไอ้ขาว ไอ้ไอ้ผอมไอ้กิ้งกากิ้งกา ผมตั้งชื่อกิ้งกาเป็นผอมขนาดเนี้ย สวัสดีพวก โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย ยังโหดไม่แพ้ทางนะเนี่ยเราเนี่ย อุ้ยปาดปาดขาปาดขา อุ้ยไอ้ขาวใจเย็นก่อนไอ้ขาวใจเย็น ไอ้ขาวใจเย็นจะตายท่านผู้ชมเขาจะตายจะตาย อุ้ยอุ้ย คิดดูนะผมผมสู้มันไม่ได้เลย โอ้โห นี่ผมอยู่ขนาดนี้มันยังไอ้นี่เนี่ย เดี๋ยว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 ขอวิ่งก่อน เดี๋ยวมันจะยิงผมโดนไหม เดี๋ยวผมจะรอให้มันมาตรงนี้ท่านผู้ชมครับจำ อี พี ที่เราได้ไหม ผมอยากโชว์เทพ โอ้โห อะไรจะแม่นปานนั้น ปานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แต่ว่าโปเตโต้ผมใกล้หมดแล้วนะ ต้องขอไปดูเพิ่มก่อนเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อสัตว์มากินนะเนี่ย แล้วผมไม่มีโตโต้แล้วเราก็ยังเหลือสัตว์อยู่เออจะเป็นอะไรไป ผมผมพร้อมไปสู้กับพี่ก้างแล้ว ไอ้ก้าง ไม่ได้ยินอีก ก้างมานี่มา ก้างมานี่ ไอ้ก้าง เอ้ย Jack O'Lantern เออผมผมจะค้าไปนั้นแหละมันชื่อ Jack O'Lantern วัน ไฟวันฮาโลวีน ไอ้ก้างไอ้ก้าง เอาดิเอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านผู้ชมผมผมผมยังไม่พร้อมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมยังไม่พร้อม มาดิมาดิมาดิ นะ โดนฟางข้าวตบ ตบหน้านะไม่กลัวเลยฮะไม่กลัวไม่กลัวอุ้ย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  อยากเจอจอบตกจกลูกตาหรือเปล่าฮะ อยากอยากลองไหมไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่เจ็บ ลองดูก่อน อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะอย่าบอกว่าอย่าเพิ่งยังไม่เริ่มการแข่งขัน เออเสียเวลากับนายทั้งวันแล้วแหละ เก็บนายดีกว่า ฟาร์มสัตว์เราก็ประสบความสำเร็จที่เรียบร้อย แต่ยังก็ไม่ค่อยแหละ แล้วท่านผู้ชมครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย ปิดกล้องสิ ปิดดิวะ สงสัยต้องพูดคำว่าเหมือนเดิม เย่